คุณยังอยู่กับบันเทิงปากม้านะคะเอาละค่ะในช่วงนี้เราจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของทรงผมสำหรับคุณสาวๆหลายหลายคนที่กำลังคิดจะเปลี่ยนผมเพื่อจะรับปีใหม่ แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าในแต่ละปีเนี่ยนะคะเมื่อเราจะเริ่มต้นปีต่อไปมันก็จะมีเรียกได้ว่าเทรนด์ผมเกิดขึ้นมา
ไม่
แหมหลายๆคนก็พยายามกันเลยทีเดียวนะคะว่าเราจะทำยังไงให้เป็นสาวสมัยใหม่ได้เลยทีเดียวที่ in trend ที่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ในรถไฟ ที่หมายความว่าเทรนด์ที่กำลังเป็นที่กล่าวขวัญของโลกและเราก็อยากจะทำแน่นอนค่ะผมบ๊อบสั้น นะคุณผู้ชมคะผมบ๊อบอย่างเงี้ย มันแบบว่า forever ตลอดกาลนานเถิดนะนะคะผมบ๊อบเนี่ยนะคะสังเกตได้ว่านะคะดาราไทยดาราเทศหลายคนก็ลุกขึ้นมาตัดหั่นผมเปลี่ยนลุคกันอย่างเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียวค่ะก็นี่แหละค่ะที่จะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเทรนด์ผมสั้นกำลังมาแรงและ สาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะให้ลุคเท่มีเสน่ห์ก็ลองตัดผมดูนะคะแล้วอาจจะเพิ่มความสดใสด้วยการตัดหน้าม้าก็ได้นะคะแต่ว่าหน้าม้ายาวปิดคิ้วหน่อยก็ดีค่ะนะคะเพราะว่าแค่นี้ก็จะ chic in trend ในปี สองพันสิบห้า แล้วค่ะหน้าพาหน้าม้าอย่างดิฉันก็โอเคนะคะก็อยู่ตลอดกาลนานจริงๆผมบ๊อบหน้าม้าแบบนี้เนี่ยนะอยู่ชุดชุดกลางวันก็ได้ชุดนอนก็ได้นี่ชุดราตรีก็ได้ชุดเดินเล่นก็ได้กางเกงขาสั้น
อ่า ครับ
casual เป็นทางการได้หมดเลยผมบ๊อบนี่มันคลาสสิกจริงๆ
อื
อยากตัดผมซอยสั้นไหมมันก็
ม
in trend เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคะต้องขอบอกเลยทีเดียวเอาใจสาวเปรี้ยวปรี๊ดกันเลยนะคะ
ครับ ไหนดู
ผมซอยสั้นกุดอ่านี่สั้นกุดนะฮะที่จะเปิดเผยให้เห็นใบหน้าโดยทรงนี้ก็กำลังแบบว่ามาแรงในปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะโดยอากสาวคนไหนนะคะที่อยากจะ up look ให้ดูเปรี้ยวเฉี่ยวสุดขีดหรือว่าอยากที่จะให้ดูลุคแบบเป็นแนวอ่ะ เด็กแนวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอบอกเลยว่าทรงนี้เหมาะมากสำหรับสาวมั่น ดาราที่ตัดกันเนี่ยฮะก็เห็นนะอย่างรีฮันนงฮันน่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะฮะ น้องแมท
น้องแมทครับอืมคน่นี้
อาจากยาวๆก็ตัดสั้นน่ารักนะจากสาวหวานเป็นสาวเปรี้ยวแต่ ต้องหน้าเล็กๆหน่อยนะ <laughs> หน้าบานๆบวมๆอย่างดิฉันนี่ก็คงจะยากแต่ดิฉันอยากตัดผมสั้นอย่างนี้มากเลยแต่หน้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ควรที่จะตัดผมแบบนี้
อ่าครับ
ไว้ผมบ๊อบดีแล้วล่ะนางนางออนเอ้ย
อืมก็ยังอินเทรนด์อยู่พี่ผมบ๊อบอ่ะ
อันแน่นอ
อืม
นคลาสสิกเขาไม่ได้ in trend เขาเรียกว่าคลาสสิกตลอดกาลนานเธออ้าวต่อไปผมซอยสั้นไถข้าง
ครับ อืม ครับโอ้
อันนี้ต้องใจกล้านิดนึงนะก็เรียกว่าเทรนด์นี่
นี่
นี่นี่เขาก็ไถตลอดนะโอปอใช่ทรงนี้บอกเลยว่าแซ่บ
เขา เขามั่นเขามั่นครับ
ไปในสามโลกกันเลยทีเดียวคนไหนที่อยากจะเปลี่ยนลุคจากหวานฉีกแนวเนี้ยนะให้เป็นเปรี้ยวปี๊ดจี๊ดกันเลยเนี่ยนะก็ตัดผมทรงสั้นไถข้างอย่างเงี้ยได้ค่ะคุณคะ
อื
เท่กันเลยทีเดียวนะคะสะเซ็ตก็ง่ายนะฮะต่างๆนานาดูเป็นแมนก็ได้ดูเป็นหญิงก็ดีอ่ะ
ม อืม
ต่างๆนานาแล้วแต่แนวกันไปถ้ามุดอะเห็นไหมแต่มันต้องใจกล้ามันหายไปเลย
ใช่ครับ
สิ่งสำคัญคุณต้องเป็นคนมีผมหนาค่ะ
อื
ผมบางไม่ได้นะคะไถข้างแล้ว
ม ก็ ล้านเลย
ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันไม่ใช่ล้านหรอกมันหลอมแหลม เข้าใจไหม
<laughs> ครับ
อันเนี้ยเธอดูสิเขาไถข้างกันนะที่เหลือมันยังมีความหนาตั้งเยอะแยะใช่ไหมเพราะว่าผมเขาเยอะ
อ่ายังเห็นใช่ครับ อืม
เอาอีกแบบหนึ่ง
ยังไงครับ
บ๊อบเหมือนกันแต่ว่าเป็นลอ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 นอ่าแบบนี้นะบ๊อบธรรมดาธรรมดาก็ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นมาเลยทันทีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำให้เกิดมี curl เกิดขึ้นก็คือเป็นแบบว่าอาจจะเป็นการเซตหรือว่าเป็นการดัดนะเพิ่มเข้าไปสักนิดหนึ่ง
อืม
นะมันก็จะมีแบบ volume เป็นลอนเกิดขึ้นอย่างเงี้ยจะลอนเล็กลอนใหญ่เพิ่ม volume ให้กับผมได้ทำให้มีชีวิตชีวามากขึ้นรับรองเจิดแน่ๆในปี สองพันสิบห้า กะกุลกะกุ
อ
ล
ื
โอเคไหม
มแฟชั่นมาแน่นเอียดเลยเรื่องของทรงผมปีหน้า
เออแต่ก็เป็นผมสั้นทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับแสดงว่าเป็นเทรนด์ผมสั้นมา
สังเกตไหม นะฮะผมยาวๆมันก็ไม่จะมันจะไม่ค่อยมี
ดีฮะก็ได้หรอก
นะฮะก็จะทำให้ผู้หญิงดูแบบทะมัดทะแมงขึ้น
อาจจะดูเด็กด้วยไหมพี่ผมสั้นนะผมสังเกตดูหลายๆคนก็น่าจะดูเด็กมากนะฮะ
เออก็คงอย่างนั้นก็คง